ฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกล ช่างหวานละมุนอบอุ่นข้างในหัวใจ แต่อายไม่กล้าแม้จะบอกกับใคร จึงจูบผ่านสายลมให้พัดพาไป
เพราะฝันและจริงยังไม่เคยพบกันเพราะหวานเกินไปไม่ว่าใครก็ต้องใจสั่นเพราะอายเหลือเกินกว่าที่จะพูดคำนั้นจะจูบของเธอยังไม่ใช่จูบของฉัน
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า จะเป็นได้แค่เพียงฝัน
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรสุขสมได้ดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว
อยู่ที่เธอรู้ไหม
ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอนั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า
เป็นแค่ฝันไป
คือคำถามที่ฉันฝากไว้
ฉันวอนให้สาย
สายลมพัดลอยผ่านไปถึงเธอ จะฝันและจริง